ฉีกขาให้ปังอย่างพี่ลิซ่าท่าพื้นฐานที่หนึ่ง เรามาฝึกไปพร้อมกับน้องพีทกันเลยนะครับก่อนฝึกอย่าลืม กดหัวใจ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับฉีกขาท่าพื้นฐานที่หนึ่งให้ทำอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับให้ขาตรงเท่านั้นเองครับแล้วก็วางนะครับไม่ต้องแยกเยอะนะครับนับสามสิบวิ นะครับในท่าที่หนึ่ง ท่าพื้นฐานที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง ให้แยกเท่าที่เราทำได้ขอให้ขาตรงและนับสามสิบวิเท่านั้นนะครับ ต่อไปท่าที่สองก็ให้พยายามทำให้กว้างขึ้นกว่าเดิมและขาตรงเช่นเดิมและเพิ่มการนับเป็นหกสิบวินาทีอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับท่าที่สองจะเห็นว่าขาจะกว้างกว่าเดิมและก็ให้เข่าตรงนี้ตรงเหมือนเดิมนะครับและก็เพิ่มการนับเป็นหกสิบวิหรือหนึ่งนาทีนั่นเองครับ เมื่อทำท่าที่สองนับหกสิบวิแล้วนะครับให้พักโดยทำท่าแบบนี้ครับ อย่างนี้นะครับพักนะครับแล้วเราก็เอนไปเอนมาก้มตัวไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างนะครับก็สักประมาณ หนึ่งนาทีนะครับแล้วเราก็เริ่มกลับไปทำท่าที่หนึ่งใหม่ ทำอย่างนี้วนไปให้ได้สักสามเซตนะครับในแต่ละวัน ก็จะทำให้เราสามารถทำฉีกขาให้ปังอย่างพี่ลิซ่าได้ครับ ฉีกขาให้ปังอย่างพี่ลิซ่า ท่าพื้นฐานที่สองในครั้งหน้า อย่าลืมนะครับกดติดตามพวกเราไว้จะได้ทำไปด้วยกันและก็ได้ไปพร้อมกันนะครับ